สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย นี่คือประเทศออสเตรเลียเด้อพี่น้อง โอ้ย ประเทศออสเตรเลียก็มีหมากกระถินเนาะพี่น้อง หมากกระถินริมรั้ว หมากกระถิน หมากกระถินบ่ได้ลืมถิ่นได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ หมากกระถินนี่บ่แม่นหมากสะตออีก หมากกระถิน หมากกระถิน หมากกระถินบ่ได้ลืมถิ่นเด้อพี่น้อง จะแม่นหลาย สิกินไหวอยู่บ่เนาะพี่น้อง กินไหวบ่ผู้เดียว โอ้ย กกหมากกระถินพี่น้องเบิ่ง หมากกระถินแบบเต็มกกเลยแม่พี่น้อง เต็มกกเลย ผู้เดียวกินสิไหวบ่น้อ <laughs> อยากกิน อยากกินตำบักหุ่งเด้ เห็นหมากกระถินแบบนี้อยากกินตำบักหุ่ง ขึ้นกกหมากกระถินกันพี่น้อง มาเก็บหมากกระถิน มาเก็บไปกินกับตำแตงเนาะพี่น้อง ตำหัวสิงไค ตำบักหุ่ง ป่นกบ ป่นเขียด ป่นปลา แซ่บคักกับหมากกระถินพี่น้อง เก็บไปกินกับหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บหมากกระถิน บ้านข้อยเด้อ บ้านข้อยกินหมากกระถินกับหมกหน่อไม้ กับแกงหน่อไม้ แซ่บคักพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ โอ้ย แต่ละฮ้านนี่ต้องมีหมากกระถินกินกับนะจ๊ะ <laughs> คือหมากกระถินกับตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้น ตำซั่ว ตำมั่ว โอ้ย ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง โอ้ย เว้ามาเลยกะคิดอยาก อยาก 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 หมากกระถินอยู่ประเทศออสเตรเลียนี่เนาะพี่น้อง จะเกิดแต่ยามร้อน แต่ยามหนาวมันก็จะตายเนาะ ยามหนาว ใบเพิ่นก็หล่นหมดพี่น้อง แต่มาสังเกตกกหมากกระถินเด้อพี่น้อง กลางเว็นใบจะพือออกเนาะ แต่พอค่ำๆ ไปแล้วใบก็หุบเข้า เพราะว่าตอนค่ำเพิ่นก็นอนแหมพี่น้อง <laughs> ใบหมากกระถิน แต่กกหมากกระถินนี่ ถ้าอยากให้แตกยอดหลายๆ ต้องหมั่นตัดเด้อพี่น้อง หมั่นตัดกิ่งมันแล้วยอดมันจะแตกขึ้นมาหลายเนาะ I'm harvesting my products from my garden. This plant, I planting it for many, many years, which is it's from my country, from Laos, and I plant them in my backyard. They look like bean. You can eat leaf and people can eat the fruit. They're not like, I call it fruit, but it's really, it's like a bean. You eat it young, and then when they getting like more mature, and then the bean in the middle is, we can have it with maybe some salad, noodle salad.
เก็บกระถินมาแล้ว เราก็มากินกับตำข้าวปุ้นกันนะคะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ มานะคะ มานะคะ Let's have these green beans with noodle salad, which is my favorite food. It's Thai or Lao cuisine. Yum, yum, yum.